อ่ะสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาตามแผนของ Bitcoin นะครับของเดือนมิถุนายนครับวันที่หกนะครับ ตอนนี้ Bitcoin ก็ปรับตัวขึ้นนะครับ หลังจากที่ไซด์เวย์มาแทบจะ เอ่อยี่สิบ วันนะ แทบจะ ยี่สิบ วันตั้งแต่สัก เดือนพฤษภานะครับ ประมาณกลางเดือนพฤษภาแล้วก็มาถึง ต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ก่อนมีการปรับตัวขึ้นไป จากราคาที่แถวๆสัก หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นะครับ เบรกขึ้นมาอยู่ในบริเวณ sideway ที่ เจ็ดหมื่น นะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน และ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะตอนนี้ ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับ ฝั่งขา buy นะครับ หรือว่าฝั่งขา long เนาะ ทีนี้เรามาตามกันต่อว่า เป้าที่เขาจะไป retest ต่อไปเนี่ยมีแนวโน้มแบบไหนบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนแรกเนี่ยเราเท้าความกันนิดนึงนะครับว่า จากแผนคลิปก่อนเนี่ยเราตามลักษณะ ห้า คลื่นของ Time Frame ใหญ่นะครับของ BTC เนี่ยห้าคลื่นแบบนี้ก่อนเนาะ ใน Time Frame Day จนถึง Week นะครับ การวิ่งเป็น ห้า คลื่น ห้า Segment แบบนี้นะครับ จะนับเป็น Impulse Trading Impulse ก็ได้ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็ เรามาย่อย Time Frame เล็กนะครับ ในชุดคลื่นตรงนี้ตั้งแต่ราคา ห้าหมื่นหกพัน นะครับ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย นะ วิ่งเป็น ห้าคลื่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่ง ก่อนหน้านั้นเนี่ย มันยังไม่ได้เฉลยว่ามันจะวิ่งเป็น ห้า คลื่นหรือเปล่านะครับ เราก็เลยมีการเฝ้าระวังนะครับ เฝ้าระวังว่าถ้าสมมติออก เอ่อมีการหลุดโลนะครับ โดยเฉพาะ หกหมื่นหกพัน เนี่ยนะครับ หกหมื่นหกพัน ชุดแรกถ้าหลุดโลตรงนี้ นะครับ ต้องระวังแล้วว่ามีสิทธิ์ที่จะไม่ได้ขึ้นเป็น ห้า คลื่นที่เราคาดหวังว่าจะเล่น rebound เนาะนะครับ ผมก็เลยทำเส้น invalidate ไว้สีแดงนะตรงนี้นะครับ โดยมุมมองแรกตรงนี้เนี่ยนะครับ ใน ห้า คลื่นตรงนี้ ที่เรากำลังตามอยู่ชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับ ยังมองเป็น wave สามลงสี่ และกำลังจะขึ้น wave ห้า นะครับ โดยก่อนหน้านั้นผมมีการเตรียมแผนไว้ว่า ถ้า ราคาไม่หลุด Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด แบบนี้ ในมุมมองของ wave สี่นะครับ ก็คือไม่ควรหลุดนะครับ แบบสูงสุดเลยก็คือ หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย โดยประมาณนะครับ ถ้าไม่หลุดตรงนี้เนี่ยนะครับ ยังพอคิดว่าอาจจะวกกลับขึ้นไปวิ่งเป็น ห้า สวิง เป็น ห้า คลื่นได้อยู่นะครับ อ่า นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ได้มีการเล่นฝั่งรับของกันไปนะ ตั้งแต่ Fibo สามสาม สามสิบแปดจุดสอง และ ศูนย์จุดห้า นะ อ่า วางดัก ไว้แบบนี้ นะ โทษที เห็นไหมครับ รับสามไม้นะครับ ถ้าเกินนะ ถ้าเกิน หกหมื่น หกหมื่นสามพันห้าร้อย นี่คือผม stop ออกแล้ว อย่างนี้คือเสียงโครงสร้างขาขึ้นนะครับของ Bitcoin นะครับในห่วงของเมื่อสักสิ้นเดือนพฤษภานะครับ รอปิดแท่งมัน อ่ะ เรามาตามดูชุดปัจจุบันนะครับ ราคาก็ได้มีการวกตัวกลับขึ้นไปในตามที่เราคาดหมายแล้วนะครับ วกตัวกลับขึ้นไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย เมื่อราคามีการปรับตัวทะลุ บริเวณ แนวต้านนะครับที่ หกหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อย เนาะ นะผมคาดหวังแค่เปลี่ยนเทรนนะกับเทรนขาขึ้นนะเปลี่ยนเทรนในระยะสั้นกับตัวแบบนี้ นะครับ ซึ่งถือว่า เป็นสัญญาณที่ดีเลยนะครับ เป็นสัญญาณที่ดีเลยนะครับในการปรับตัวขึ้นของ Bitcoin ในรอบนี้นะครับ เพราะว่า สิ่งที่คาดหวังเนี่ยนะครับ นอกจากที่เขาจะมา sideway อยู่บริเวณสัก เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน แล้วเนี่ย เรายังคาดหวังให้เขา เป้าต่อไปก็คือ เจ็ดหมื่นสองพัน นั่นเองนะครับ ทีเนี้ยถ้าไปถึง เจ็ดหมื่นสองพัน ได้เนี่ยนะครับ all time high ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าๆเนี่ยหรือ เจ็ดหมื่นสี่พัน เนี่ยมันไม่ไกลแล้ว มันไม่ไกลแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องมองเป้าต่อไปแล้วว่า ความ bullish ของ BTC ตอนนี้เนี่ยนะครับ หลังจาก halving เนี่ย เริ่มจะก่อตัวขึ้นแล้วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาหาความเป็นไปได้เลยในภาพสั้นนะครับ ในตรงนี้ผมขอวัด Fibo ห้าคลื่นสีเหลืองตรงนี้ก่อนนะ ในมุมมองของ wave ห้านะครับ ในลักษณะประมาณนี้ เอา หกสิบเอ็ดจุดแปด กับ ศูนย์จุดแปด มาด้วย อ่ะนะครับ เอาแค่ชุดปัจจุบันนี้นะครับ ใน time frame สัก สี่ ถึง day นะครับ ถ้าเราตาม ห้า คลื่นนะครับ ตามคลื่นชุดนี้ wave สี่ ไป ห้า ตรงนี้เนี่ยนะครับ ขอดูเป็นตาม Fibo ก่อนครับ ซึ่ง wave ห้า ตรงนี้จะจบได้ที่ ราคา เจ็ดหมื่นสี่พัน เห็นไหมครับ อ่ะ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด และ เจ็ดหมื่นหกพัน ที่ Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก หรืออาจจะขยายขึ้นไปจนถึง Fibo หนึ่งร้อย แบบนี้ก็ได้ในมุมมองของ wave ห้า นะครับ ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวต้านตาม Fibo ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ ก็ จะประกอบไปด้วยชุดตรงนี้ เห็นไหมครับ เจ็ดหมื่นสี่พัน เจ็ดหมื่นหกร้อย นะครับ ในมุมมองตรงนี้เนี่ยมีแนวต้านตรงไหนบ้าง แน่นอนครับว่าทางฝั่งทางซ้ายนะครับ ก็จะมียอด all time high นั่นเองนะครับ ที่เราคาดหวังอยู่มียอด all time high นะครับ และอาจจะดันขึ้นทะลุ เลย all time high เนี่ยทำ new all time high ใหม่นะสิ่งที่เราอยากเห็นทำ new all time high ใหม่ได้ตั้งแต่ เจ็ดหมื่นหกพัน ขึ้นไป นะครับ อันนี้ผมคิดว่าถ้าราคาไปถึงบริเวณตรงนั้นแล้วเนี่ย เราอาจจะต้อง เริ่ม เบา position ลงบ้างนะครับ เริ่มเบา position ลงตามแนวต้านของ Fibo แล้วกันนะครับ ตามแนวต้านของ Fibo แล้วกันนะครับ จริงๆมันอาจจะขยายขึ้นไปจนถึงแบบนี้เลยก็ได้นะ เราไม่รู้ว่ามันจะตลาดจะมีความ bullish มากแค่ไหนนะครับ ถ้า ตลาดรับรู้ว่าจะมีการทำ all time high ใหม่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ อาจจะมีการมีแรงซื้อเข้ามาจากรายย่อยทั้งรายใหญ่ก็ได้นะครับ ดันราคาขึ้นไป นะครับ อาจจะขยายจนถึงนี่เลย แปดหมื่น ก็ได้นะครับ แปดหมื่นสามพัน อันนี้ผมพูดไว้เฉยๆนะ อาจจะยังไม่ถึงนะนะครับ ขอดูแค่สามราคาแรกก่อนนะครับ เจ็ดหมื่นสี่พัน เจ็ดหมื่นหกพัน และ เจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อย นะครับ สามมุมมองนี้ นะครับ เรามาดู อาร์ เอส ไอ กันนิดนึงนะครับ ในภาพของสัก time frame day เนาะถ้าสมมุติเกิดขึ้นไป wave ห้า เอาแค่ชุดนี้ก่อนนะครับ เกิดขึ้นไป wave ห้า แค่ชุดนี้เนี่ย ใน time frame day เนี่ย ต้องระวัง bearish divergence นิดนึงเนาะ bear div ลูกนี้ ต้องระวังนิดนึงนะครับว่า มีสิทธิ์ที่จะก่อตัวได้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นการขึ้นไปเนี่ยนะครับ แน่นอนครับต้องระวังการเทขายด้วย นะครับ การเกิด bear div เทขายด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยใครที่เล่นมาเนาะที่ตามแผนกันมาตั้งแต่ราคา หกหมื่นหกพันห้าร้อย หรือ ที่อยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ โซนสัก ห้าหมื่นหกพัน นะ หรือ หกหมื่น นะ ตรงนี้เนี่ยขึ้นมาตรงนี้เนี่ยจริงๆต้องไล่แล้วนะ ไล่แบ่ง ที พี บ้างนะ แบ่ง ที พี ที พี ล็อกล็อกไปก่อนนะครับ แล้วเรารอเขา ย่ออีกครั้งหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองแรกที่อยู่ในบริบทของ wave ห้า Time Frame สัก สี่ ถึง Day นะครับ ในชุดนี้ เรามาดู Time Frame เล็กที่เป็นฝั่ง bullish บ้างนะครับ กรณีที่ราคา bullish มากๆนะ bullish มากๆนะครับ อ่ะ ดูนะครับ คือชุดจากเดิมชุดนี้เนี่ยที่เราตามกันมาเป็นสีเหลืองตรงนี้ใช่ไหมนะครับ แน่นอนครับว่ามันอาจจะเป็น ห้า คลื่น ของ ห้า หรืออาจจะเป็น ห้า คลื่นของแค่ wave หนึ่ง of ห้า อีกทีหนึ่งก็ได้ of ห้า ของ time frame ใหญ่ตรงนี้ทั้งหมดก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีการปรับตัวย่อนะครับ ถ้าสมมติชุดนี้วิ่งครบ ห้า คลื่นแล้วมีการปรับตัวย่อ อ่าอย่างนี้ มีการปรับตัวย่อลงนะ อันนี้นะครับ ชุดนี้ วิ่ง ห้า คลื่นทำ all time high ใหม่แล้วมีการปรับตัวย่อลงนะครับ แล้วราคาสามารถทำฐานได้ อ่ายก high ยก low ได้สูงขึ้นไปอีกนะครับ อาจจะลงมาสัก สมมุติว่าทำ all time high ที่สัก เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นหกพัน อ่าสมมตินะ เจ็ดหมื่นหกพัน อ่ะ เจ็ดหมื่นแปดพัน อย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ลงมาทำฐานที่สักราคา หกหมื่นเจ็ดพัน หรือ หกหมื่นห้าพัน แล้วมี bullish divergence สวยๆเนี่ย อาจจะยังขึ้นไม่จบซะด้วยซ้ำหมายความว่าอาจจะขึ้นได้อีกนะครับ อาจจะขึ้นได้อีก ทีนี้ใครอยากดู ใครคาดหวังอยากเห็น BTC หลัก เก้าหมื่น ดอลแสนดอลอันนี้ก็เริ่มจะเป็นไปได้นะ เริ่มจะเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะให้แผนนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เราต้องมาดูสวิงห้าคลื่น ตรงนี้ที่เราวิเคราะห์กันไปเนี่ยให้ครบก่อนนะครับ แล้วค่อยมาตามจับชุด สาม สวิง หรือ sideway อีกครั้งหนึ่งว่า มีการยก high ยก low และมีการจะดันราคาขึ้นไปต่อหรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนใจครับ น่าสนใจใครที่คาดหวังอยากเห็น BTC ไป แบบไกลๆนะ แบบไกลๆนะ ก็ไม่แน่นะครับ แต่ก็เอาไปเป็นเคสสองแล้วกัน เคสสองแล้วกันเนาะ มาดูอีกมุมมองนึงครับ กรณีที่ Bitcoin เนี่ยไม่สามารถปรับตัว ขึ้นไปได้นะครับ หมายความว่า อาจจะขึ้นไปเนี่ยนะครับ ติดแนวต้านนะ ติดแนวต้านเอาแค่ตรงนี้ก่อน เอาแค่ เจ็ดหมื่น เอ่อ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะไม่ผ่านนะครับ เห็นไหมไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ถูกปฏิเสธครั้งที่สี่ แล้วทิ้งตัวลงอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับ หมายความว่าราคาตรงนี้เนี่ยอาจจะยังปรับไม่จบนะ ยังปรับไม่จบ เพราะฉะนั้นแล้วยังถูกสกัดดาวรุ่งอยู่นะครับ อย่าลืมว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในกรณีที่ยังเหมือน มี bear div ชุดนี้อยู่นะ bear div ของ day นะครับ ราคาอาจจะถูกดีดตัวทิ้งลง โดยเฉพาะเนี่ย หลุดหก เอ่อ หกหมื่นหกพันสามร้อย เนี่ย อันนี้ผมก็จะเริ่มมองแล้วนะ เห็นไหม เสียเทรนขาขึ้นนะครับ เสียทรงแล้ว อาจจะเริ่มมองตามชุดนี้แทนแล้วกันนะครับ แต่ก็ดูเปอร์เซ็นต์แล้วฝั่ง bullish น่าจะได้เปรียบกว่านะ น่าจะได้เปรียบกว่า ยังไงก็ ดูแผนนี้ไว้เผื่อแล้วกันนะครับ ว่า ถ้าถูกปฏิเสธ all time high เนี่ยนะครับ ราคาอาจจะมีการผิดหวังแล้วก็ปรับตัวย่อลงมาก่อนนะครับ โดยแนวรับ ที่ดูเนี่ยในการเสียเทรนก็น่าจะอยู่ที่สัก หกหมื่นหกพันสามร้อย นะครับ จนถึงข้างล่างเลยนะครับ ที่ หกหมื่น แล้วก็ ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย อันนี้เราค่อยมาหาคำตอบกันทีหลังแล้วกัน นะครับ อ่ะ มุมมองทั้งหมดก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin ก็ถือว่า เป็นไปตามแผนพอสมควรนะครับ ที่เล่นชุด เดือนพฤษภากันนะครับ หกหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ดีดขึ้นมาไซด์เวย์ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันซิว่า จะทะลุ เจ็ดหมื่นสองพัน และ All Time High และจะสามารถทำ All Time High ใหม่ได้ไหมนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ